วรุตาเจออีก9 บาทนี้ค่ะหูวันนี้สุดยอดสุดยอด สวัสดีค่ะเจอกับวารุตากับแฟนอีกแล้ว ดูนี่นะคะวันนี้ ในถุงแดงเต็ม ในกระเป๋าข้างหลังที่แฟนสะพายก็เต็ม ของวารุตาก็เต็ม เต็มค่ะ เนื่องด้วยว่าเราไปเก็บมาแล้วเราก็ยังไม่ได้ไปส่งหุยวันนี้มีลุ้นค่ะทำไมถึงมีลุ้นเพราะว่าวารุตาตั้งใจว่า ขาดอีก4ยูโรเราก็จะเป็น 1,300 ยูโรขาดอีก4ยูโรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า วันนี้เราจะได้4ยูโรแล้วทำให้เงินของเราครบ 1,300 ยูโรหรือเปล่าไปลุ้นด้วยกันค่ะ ช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสได้ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าข้างบ้านของวารุตานี้นะคะ งานเขายังไม่เลิกค่ะ เขาก็ยังคงจัดให้ผู้คนได้ มานั่งดื่มเบียร์กินเบียร์กันเหมือนเดิมค่ะ โอ้ยวารุตาเจอแต่ไกลนี่คือ3 บาทขอเก็บก่อนเลยค่ะนี่ค่ะ3 บาทคนเยอะมาก แต่เราขอไปส่งก่อนค่ะ เนื่องด้วยว่าหนักเหลือเกิน หนักช่วงเอาไปส่งพอหลังจากส่งก็คงจะปลื้ม ไปกันเลย อดให้ดูนี่ร้านนี้เขากำลังปิดค่ะ สามีเดินนำหน้าดุยๆไปนู่นแล้วค่ะ นี่ของสามี ถึงห้างแล้วค่ะ ตื่นเต้น ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นกันค่ะเร็วๆสามี โอ้โหว่างพอดีเลย ลุ้นลุ้นลุ้น 5 ยูโร 46 เซนต์รีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ ได้มาแล้วค่ะ 5 ยูโร 50 เซนต์ 5 ยูโร 50 เซนต์ของวารุตา ครบแล้วค่ะ ครบแล้ว 1,300 ยูโร อู้อย่ามืด อย่ามืด อย่ามืด อยากโชว์ อยากโชว์ 5 ยูโร 50 เซนต์ 5 ยูโร 50 5 ยูโร 50 วารุตาตีไป200 บาท โอ้ยวารุตาต้องการแค่ 160 บาท ตอนนี้ได้ 200 บาท โอ้ยชื่นใจมากๆเลยค่ะ ไปลุยกันต่อเลยค่ะ ว่าวารุตาจะได้เพิ่มขึ้นมาอีกสักเท่าไหร่ แค่นี้ก็ยิ้มปากไม่หุบแล้วค่ะ ว้าว นี่วารุตาเจอ 2 ขวด อีก 2 ขวด 6 บาท 6 บาท รีบเก็บ รีบเก็บ ว้าว เจออีก 2 ขวด อุ้ยวันนี้ทำไมวารุตาเจอแจ็คพอตรัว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  ว้าว เจออีกแล้ว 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 เจอแพ็คคู่แพ็คคู่แพ็คคู่ อุ้ยวันนี้เป็นวันอะไรนะ วารุตาเจอแจ็คพอตรัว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  โอ้ยตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ไปกันค่ะ ไปลุ้นไปลุยกับเรากัน ไปกันเลย สามีเดินไปมุมโน้นนู่นค่ะ สามีไปมุมโน้น วารุตาไปมุมนี้เห็นพระจันทร์ เห็นดวงจันทร์และนึกถึง พระจันทร์ เพลงพระจันทร์จังเลยค่ะ ดวงจันทร์งามพักพิษเพียงพระจันทร์ อย่ามาแกล้งยอฉัน ฉันเป็นดวงจันทร์ ที่ถูกเมฆบัง แต่ขวดอย่าบังนะคะ ขวดจ้าโผล่หน้ามาให้วารุตาหน่อยอย่าบังกันนะ อย่าบังกันนะ อุ้ยไม่มี ไม่มีไปต่อเลยค่ะ อุ้ยพระจันทร์ นี่หลอดไฟนู่นคือพระจันทร์ค่ะ พระจันทร์ยามค่ำคืนถึงแม้ว่าจะมืดมิดเขาก็ยังส่องแสงมาให้เราได้เห็นนะคะ ฉันเป็นดวงจันทร์ที่ถูกเมฆบัง เมื่อเมฆก็ยาอุ้ย อุ้ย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 9 บาทครับพี่น้อง9 บาทครับ โอ้ยนี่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 วรุตาให้ดูเต็มตา9 บาท9 บาท เห็นแบบนี้ ไอ้หือนี่ก็คือตั้งตื่นเต้นแล้วก็ ดีใจค่ะ เมื่อเมฆขยายจันทร์จะฉายท้องฟ้า แต่ไม่ลอยลงมา พี่ก็ได้แต่วางหูกลับมาเห็นไอ้นี่ที่แตกแล้วไปค่ะ อุ้ยขวดไข่ขวดไข่วางอยู่มุมนั้นไรหนอกับหัวกับหางเล่นพิลีพิไล แต่ขอวรุตาเก็บค่ะนี่คือ9 บาท เดินต่อค่ะลุยต่อ เมื่อกี้ขวดก็คว่ำหัว ไว้บนที่นั่ง แล้วก็มีผู้ชายยืนอยู่คนหนึ่งวรุตาถามว่าของเธอเหรอเขาก็ทำ แหม ถ้าเป็นแบบนี้ก็หมายถึงของวารุตาค่ะ9 บาทสามีเดินท่อมๆได้อะไรมั่งคะนู่น จันจะฉายท้องฟ้า อุ้ยวันนี้วรุตาอารมณ์ดีดี ได้ เงินทะลุเป้าเป้าแตกทะลุทะลวงเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องการเป็นแค่4 บาทจะได้5 บาท 50แล้วนี่อยู่ในถุงมีอีกนะคะมีอีกแล้วเจอ9 บาทเจอ3 บาทรัวๆแบบนี้จะไม่ให้สุขใจได้อย่างไรไว้ แต่ไม่ลอยลงมาพี่ก็ไม่มีหวัง จะหวัง อะไร ในตัวคนยากพี่หวังจะฝากชีพไว้สุพรรณ แหมดูชายหนุ่มคนนี้ ได้ขวดอะไรหรือเปล่าป๊าป๊า What wie viel hast du?
Was denn wie viel?
Flasche.
Gar nichts.
อ๋อ แสนเศร้าก็บอกว่าไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยชายหนุ่ม ในกับตรงข้ามกับรุตาร้องเพลงตลอดเส้นทางเลย9 บาท9 บาท เดี๋ยวเราจะเอาขวดที่ได้ ในชุดนี้เดี๋ยวไปส่งกันอีกรอบหนึ่งค่ะ ลมก็หนาวนะคะ แต่ว่าเขาไม่หนาว ไม่หนาวเขาเรียกว่าไม่หนาวเข้าไปถึงเนื้อใน คือแค่เหมือนกับสายลมหนาวที่พัดผ่านเราไปแค่นั้นเองค่ะ ไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้ รู้สึกสบาย อุ้ยใครจุดพลุแล้วยังไม่ถึงเวลา อย่าเพิ่งจุด อย่าเพิ่งจุด พลุเล่นพลุไอ้พลุนี่นะคะ ตอนเล่นก็ อยากจะเตือนนิดนึงนะคะ เขาเป็นของร้อนเป็นของแรง ระวัง มือไม้แข้งขากันด้วยนะคะ ตู้เย็นหายไปแล้วค่ะ ร้านเขาเริ่มปิดกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อ ผ่านมาแล้วก็ จะผ่านไปไม่มีอะไร จีรังยั่งยืน สักอย่างหนึ่ง เจอกระป๋องนี้ขอเป็น9 บาทนะ9 บาทไหมอ่ะโอ้ยวรุตาเจอ9 บาทนี้ค่ะแจ็คพอต สามีใส่รัวๆเลยค่ะ1 ยูโร 39 เซนต์มาแล้วค่ะ มาแล้วรีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ อุ้ยช็อกโกแลต ไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีแล้ว ได้มาแล้วค่ะ1 ยูโร 40 เซนต์ก็อีก1 เซนต์ที่วารุตาเจอได้มาอีกแล้วชื่นใจชื่นใจ วันนี้ปลื้มใจสุดๆไม่รู้จะบอกอย่างไรค่ะ ไปลุยกันต่อเลยค่ะ อุ้ยดูร้านนี้ สีสวยจังค่ะ คนเขายังดื่มกันแบบ บรรยากาศแบบนี้แน่นอนค่ะ ถึงแม้ว่าอะไรจะผ่านไปเรียบร้อยเขาก็ยังมีความสุขในการ เขาเรียกว่า มีความสุขในการสังสรรค์ค่ะ ไปกันเลย เราก็มีความสุขในการเก็บขวดของเราค่ะ วันนี้สุขใจ happy happy มากๆเลยค่ะ ร้านค้าเขาปิดกันแล้ว ดวงจันทร์ห้ามพระไอ้งามพักพิเพียงประจัน เดินเก็บขวดท่ามกลางแสงจันทร์แบบนี้ ชอบจังเลยค่ะ ขอมาดูมุมนี้นิดหนึ่ง รู้สึกชีวิตมัน มีสีสันค่ะ ไม่มีเมื่อไม่มีถอยออกมาค่ะ และสายลมที่พัดมา จะบอกได้เลยนะคะว่า เย็นสบาย เปรียบเสมือนกับ โอ้ยวรุตา เดี๋ยวแวะให้ดูพระจันทร์อยู่เรื่อยเลยค่ะ 9 บาทขอเก็บก่อนค่ะ แฟนเจอ9 บาท 1 ขวด วารุตาเจอ9 บาท 1 กระป๋องนะ ไม่ใช่1 ขวด 1 กระป๋อง แฟนบอกว่าแหมเธอเราไปคืนกันดีไหมอะ แหมเบาแล้ว ถ้ายิ่งเป็นเงินก็ยิ่งเบากว่านี้ไปจ้าไปคืนหูนี่เจออีกแล้วเจออีกแล้ว นี่ค่ะ พูดไม่ทันขาดคำ9 บาท 9 บาท วันนี้วารุตารวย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  รวยจ้ารวย ไม่รวยวันนี้แล้วจะรวยวันไหนคะไม่ต้องรอวันที่ 16 นะคะ วารุตารวยทุกวันทุกวันเลยค่ะ รีบไปส่งกันเลย วารุตาเจออีก5 บาทค่ะ ไปค่ะ วารุตาเจออีก9 บาทนี้ค่ะหูวันนี้สุดยอดสุดยอด ได้มาอีกแล้วค่ะ1 ยูโร 15 เซนต์โอ้ยวันนี้วารุตาจะรวยไปถึงไหนกันเนี่ย1 ยูโร 20 เซนต์อยู่ในกำมือของวารุตาอีกแล้วค่ะ ดวงจันทร์แฟนบอกว่าเธอหนูด้านบนด้านบนด้านบน ด้านบนแหมวางเอาไว้ให้วารุตา3 บาทเก็บเก็บโอ้ยวารุตาเจออีก3 บาทนี่อีก3 บาทเก็บเลย โอ้โหเสียดายค่ะเหยียบแบนอีกแล้วนี่คือ9 บาทค่ะเก็บเก็บเก็บตาเจอนี้3 บาทขอเก็บก่อนค่ะ เข้ามาส่งกันอีกรอบนึงค่ะ นี่อีกรอบนึง นี่ของวารุตาค่ะ วารุตาได้มาอีก 24 เซนต์เมื่อกี้มีผู้ชายอยู่คนเขาเอาส่งขวดแล้วเขาทิ้งขวดนี้วารุตาก็เลยเก็บเดี๋ยวเราไปส่งข้างหลังกันค่ะ ว้าววารุตาได้มาอีก 95 เซนต์รีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์เลยค่ะ ได้มาอีกแล้วค่ะ 1 ยูโร 20 เซนต์โอ้ยรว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 ย เดี๋ยวให้สามีนับเงินค่ะว่าได้เท่าไหร่นับแล้วนับแล้ว นับแล้วค่ะ ต้องมาที่สว่าง สามีนับเร็วๆ
39.
9,30 โอ้ยวันนี้ได้9 ยูโร 30 เซนต์320 บาท ไม่มีคำเอ่ยคำใดๆ เจอรัวๆ ได้เงินรัวๆ สุดยอด ต้องการปิดจ็อบด้วยจำนวนเงิน 160 บาทเท่านั้น แต่ได้มา 320 ใครมั่งไม่เอา ช่วงของชีวิตก็เรียกว่าจังหวะ บางครั้งมันดูยาก แต่บางครั้งมันก็ง่ายเกินคาดคิด มันเหมือนกับเราเดินเก็บขวดนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าก้าวไปข้างหน้าของเราตรงนั้นจะเจอไหมหรือจะไม่เจอ จะเจอรัวๆหรือว่าจะเจอยังไง แต่สำหรับเรา ขอบอกให้กับทุกท่านเลยนะคะว่า เราไม่มีเลยที่เราจะไม่เจอ แล้วก็ มีเสมอที่เราได้เจอรัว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  ถึงคราวที่เราต้องกลับบ้านกันแล้วค่ะ พระจันทร์พระจันทร์ค่ะ ทุกอย่างปิดมืดมิดไปหมดแล้วค่ะ พระจันทร์ทำให้วรุตามีความสุข พระจันทร์ทำให้วรุตาได้นำเงินกลับบ้านตั้ง360 บาท พระจันทร์ ซึ่งส่องแสงสว่างให้เราได้เห็นทาง ขอบคุณพระจันทร์ค่ะ อุ้ยลมพัดแรงมาก ถึงคราวที่เรา ต้องกลับบ้านกันแล้วค่ะนำเงิน360 บาท ไปเข้ากระปุกของเราค่ะ วรุตากับแฟนก็ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่คอยส่งกำลังใจให้กับเราด้วยดีเสมอมานะคะ ก็อยากให้ทุกๆท่านได้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีตลอดไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้า เดี๋ยวเจอกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย